สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้ทีน่าก็พาทุกคนมาอยู่ที่วัดหยวนหยวนค่ะ หรือที่นี่เรียกว่าวัดหยุนหยุนเหาะหยุนนั่นเองนะคะ มาทำอะไรแน่นอนค่ะ ถ้าพูดถึงวัดนี้แล้วก็ต้องในเรื่องของการแก้ปีชงนะคะ ปีนี้นะคะ ใครที่เกิดปีชงเนี่ย คนส่วนใหญ่เขาก็จะมาแก้ปีชงกันที่นี่นะคะ งั้นเดี๋ยวเราตามกันขึ้นไปดูด้านบนกันเลยนะคะ อ่ะตรงนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีนี้เขาก็จะเขียนแจ้งไว้ว่าปีชงเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีปีไก่นะคะก็คือปีละกา ปีมังกรนะคะ ปีมะเมีย แล้วก็ปีชวดนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ไปรอแถวเพื่อซื้อชุดไหว้ปีชงกันนะคะ ก็ซื้อชุดไหว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังรอรับอยู่นะคะ ปีนี้วัดนี้คนเขาก็มาแก้ชงกันเยอะมากเลยนะคะ อะไรอ่ะ
กลัวฮะ
ใช่ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับชุดที่จะแก้ปีชง เดี๋ยวทีน่าจะพาเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันนะคะ จุดธูปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้มาจัดแจงชุดไหว้ของเรานะคะ ก็จะมีนี่ค่ะสำคัญที่สุดเลยคือ เอกสารของเราในเรื่องที่เราจะแก้ปีชงนะคะ ขอพรนะคะ ในปีนี้พอเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ซองลงไปค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านในของที่เราจะมาแก้ปีชงกันแล้ว ด้านในจะมีเทพ หกสิบ องค์นะคะ ซึ่งเทพ หกสิบ องค์นี้เนี่ยจะอยู่ในการดูแลของเทพที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ค่ะทุกท่านค่ะนะคะ ก็ทราบชื่อมาแล้วว่าท่านมีชื่อว่าเต๋าโหมหยุ่นกวนนั่นเองนะคะ มีเทพประจำปีทั้งหมด หกสิบ องค์นะคะ ซึ่งในแต่ละองค์เนี่ยเขาก็จะเป็นเทพดูแลประจำปีของแต่ละปีนะคะ ก็เริ่มนะคะ ตั้งแต่องค์ที่หนึ่งเลยค่ะ เราก็ไหว้ทั้ง หกสิบ องค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้เนี่ยเราจะไปขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ขั้นตอนการไหว้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว และนี่คือขั้นตอนสุดท้าย เราก็นำซองเอกสารนะคะ ที่เราได้เขียนชื่อของเราแล้วก็ปีเกิดของเราเอามาเผาตรงจุดนี้กันค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จพิธีเรียบร้อยสำหรับการมาแก้ปีชงที่วัดหยวนหยวนนั่นเองนะคะ ก็ที่นี่นอกจากจะไหว้แก้ปีชงแล้วเนี่ย วัดของเขาบรรยากาศของเขาเนี่ยก็สวยงามมากๆด้วย ใครเคยดูละครนะคะ เรื่องกี่เพ้าเนาะนะคะ ใครอยากจะมาตามรอยนะคะ อยากมาแก้ปีชงเนี่ยก็ต้องมากับเราค่ะนะคะ ของเรานะคะ อยากจะรู้ว่าว่ายังไง อยากจะรู้ว่าดียังไงนะคะ ก็ต้องมามูกับเราได้นะคะ บ๊ายบาย